สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับสองเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับวันนี้เราไปด่วนหน่อยนะพี่น้องวันนี้เราไปด่วนหน่อยก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาติดตามกันในคลิปนะครับส่วนข้อมูลเป็นอย่างไรต่างๆก็ดูกันให้ละเอียดนะครับพี่น้องดูกันให้ละเอียดนะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามจะเอาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมและมีราคาค่อนข้างสูงด้วยนะครับส่วน การติดต่อต่างๆนะครับข้อมูลการติดต่อต่างๆก็จะ ลงไว้ให้ในคลิปนะครับลงไว้ให้ในคลิปอ่าคลิปก่อนโน้นกษาปณ์เมืองสยามมีการประกาศรับซื้อนะครับไม่รู้ว่าเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ประกาศรับซื้อไปถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดที่ดูคลิปคลิปนั้นนะครับที่กษาปณ์เมืองสยามประกาศรับซื้อนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามที่อยู่อีเมลเอาไว้ให้ลงไว้ให้ในคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ กษาปณ์เมืองสยามก็จะนำเอาเหรียญสิบบาทนี้มารีวิวฝากทุกๆท่านในคลิปคลิปนี้นะครับไปพร้อมๆกับกษาปณ์เมืองสยามได้เลยนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพี่น้อง ส่วนภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่เก้านี่คือรูปลักษณ์ต่างๆของเหรียญชนิดราคาสิบบาทรุ่นเก่านะครับพี่น้องรุ่นเก่านั่นเองซึ่งมีความโดดเด่นและความสวยงามส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับ อ่าก็ยังถือว่าสภาพยังพอไปได้นะครับสภาพนี้ยังพอไปได้นะครับส่วนด้านหลังกลางเหรียญนั้นมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับก็จะมีระบุประเทศไทยอักษรเบลนะครับข้างบนเป็นอักษรเบลอ่าอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นปีพศที่จัดทำเหรียญนั่นเองและก็ด้านล่างก็จะเป็นชนิดราคาสิบบาทซึ่งเป็นตัวเลขสิบไทยและสิบฮินดูอาราบิกนะครับโดยมีข้อความว่าบาทขั้นตรงกลางนะพี่น้องเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอีกเหรียญปีพศหนึ่งนะครับ มียอดการผลิตเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญเท่านั้นเองนะพี่น้องน่าสะสมนะครับใครที่กำลังคิดจะเป็นนักสะสมเหรียญนี้ปีพศนี้ก็เป็นอีกทางเลือกทางเลือกหนึ่งของพี่ๆน้องๆนะครับและหลายคนก็เลือกที่สะสมสำหรับเหรียญปีพศนี้เพราะว่าหายากนั่นเองนะพี่น้องหลายๆคนก็บอกว่ามันไม่มีหรอกเหรียญปีพศนี้หมดแล้ว นะครับอ่าก็หาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ในยุคปัจจุบันนี้เหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นออกมาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยอดการผลิตผลิตนั้นเป็นพันล้านก็มีนะพี่น้องเป็นพันล้านก็มีนะครับที่ผลิตออกมานะครับ เอามาใช้ทดแทน เหรียญรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นเก่านั้นก็เริ่มหดหาย นักสะสมก็เริ่มเก็บและไม่ยอมปล่อยออกมาแล้วนะพี่น้อง และก็ในหลายๆรุ่นในหลายๆแบบทาง กระทรวงการคลังกรมธนารักษ์นั้นเขาเก็บเข้าไปแล้วเขาก็เอานำไปอาจจะเอาไปรีไซเคิลนะครับทำเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้นั่นเองนะพี่น้อง ซึ่งปี สี่สาม นี้พี่น้องมีก็ควรที่จะเก็บเอาไว้บ้างนะครับพี่น้อง ราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ น่าเก็บสะสมมากสำหรับเหรียญปีพศนี้นะพี่น้อง และอีกเหรียญปีพศหนึ่งนะครับ ด้านหน้านั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยกับเหรียญเมื่อสักครู่นะครับ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับอ่าพอๆกันนะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับ เราจะเห็นได้ถึงความโดดเด่นและความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นวงขอบนอกวงขอบในนะครับ พี่น้อง วงขอบนอกวงขอบใน ส่วน วงขอบก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีรอยสึกหรอบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเหรียญปีพศนี้นะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ที่พี่น้องสอบถามกันเยอะมากเลยนะครับ หลายๆคนบอกว่ารับหรือเปล่านะครับ ปี สี่ห้า นะครับ รับเหมือนกันถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเทียบเท่า ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่ามีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับ กษาปณ์เมืองสยามก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับ ในสภาพที่สวยงามนะครับ แต่ราคาอาจจะไม่สูงนะพี่น้อง ราคาอาจจะไม่สูงนะครับ ยอดการผลิตเขาผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ สำหรับปีพศนี้ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ เหรียญปีพศนี้เรายังเห็นมีการซื้อขายแบบคละเคล้ากันนะครับ แต่ราคาอาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะพี่น้องอาจจะ สามสิบสี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็อาจจะได้ถึงหลักร้อยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี อาจจะได้ถึง หนึ่งร้อย บาทก็เป็นได้นะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่การซื้อขายในเว็บเพจต่างๆ ในเว็บไซต์ต่างๆ ตัวนี้ถือว่าราคาสูงนะครับ ถึง สองร้อย กว่าบาทเลยทีเดียวนะพี่น้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย กว่าบาทเลยทีเดียวสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เรามองเห็นอนาคตแน่นอนนะพี่น้อง ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเหรียญพวกนี้มีราคาที่สูงแน่นอนนะครับ อันนี้เพียงแค่ไม่กี่ปีก็ขยับขึ้นไปสูงมากเลยทีเดียวนะพี่น้อง นี่ก็คือเหรียญทั้งสองปีพศนะครับที่ กษาปณ์เมืองสยามนำเอามารีวิวฝากทุกๆท่านในคลิปคลิปนี้ หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ